โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้อง พบพ่อมื้อนี้กะยามสวยๆแหละพี่น้องตอนนี้กะอยู่เฮือนเอื้อยษาคือเก่าเด้อพี่น้อง ทางไอ้เก่งเพิ่นกำลังอันตอกแป้นเนาะพี่น้องเพิ่นสิปูพื้น อันที่ว่าต่อกระเทิบออกมาหั่นแหละ กะบ่หลายปานใดมื้อนี้กะคิดว่าสิแล้วหั่นแหละพี่น้องหลายมื้อแหละซอยกันเนาะ มันกะแบบ วานนี้ก็ทางไอ้พามีเพิ่นก็ไปสั่งไม้แน่เพื่อสั่งแล้วก็เพื่อเพิ่นมาส่งก็ค่ำเติบแหละก็เลยว่าบ่แล้วพี่น้องซอยกันมื้อนี้ก็มาลุยต่อเนาะมาแต่เช้าพุ่นแหละก็ไม่เก่งเพิ่น มาเฮ็ดแต่เช้าอะมันจังบ่แดดเนาะแล้วก็มันก็สิเฮ็ดให้เราบ่เมื่อยพี่น้องเอ้ยถ้าเฮ็ดสวยก็แดดนั่นแหละ โดยจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปรับชมนำกันพี่น้องโดยเปิดภาพมากับพี่น้องลมว้อยว้อยมื้อนี้อากาศร่มเนาะมื้อนี้ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยบ่แดดปานใด อันบ่ฮ้อนปานใดว่าแดดอยู่พี่น้องแต่ว่าอากาศร่มหั้นนะเด้ ห่มต้นเกลือ แนมไปกับว่าเป็นหูปเป็นห่างแล้วพี่น้องไอ้กระตูเพิ่นก็ได้ สำเฮือนนั่นแหละเนาะ สวยงามแฮงว่านี่ก็พากันแอมพากระจาด จนค่ำพี่น้อง6 โมงเนาะเมื่อวานนี่ก็6 โมงปลายเพื่อฮอดเฮือนก็ สั่งไม้มาแล้วก็พอดีไม้ก็พอดีเป๊ะเลยเนาะ สังกะสีก็ยังอยู่พี่น้องซื้อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาพี่น้องแอนแนมไปทางนี้ก็เฮือนคนเนาะ อยู่ใกล้กัน เพิ่นพากันมุง พากันตอกแป้นพี่น้องว่าพากันมุงว่ะ <laughs> ซอยกันมันนี่ก็ โดย อึบ มีดมีดมีด
หยุดหยุดหยุด
อ่ะก็สิตอกยังอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดย ทางนี้โดย มาเฮ็ดซอยกันพี่น้องลงมือเลยแต่เช้ามื้อนี้
เดี๋ยวเสือเข้าบ้านเนี่ย
<laughs>
เสือเข้าบ้านเนี่ยจะได้ทั่วเข่าเองนะ
อืม
นะ
ปูแป้นปูแป้น
ทางในมันคุ้ง
เพิ่นตอก พื้นทั้งลุ่มนี่น้องเนาะ เอาแทกแล้วก็ตอกแล้วก็ปูแป้นบัดนี้ก็
เออ
<laughs> งามเนาะ
รอก็ได้ จำนี่
บ่ใส่บ่ตู้นี่นี่
มันหลักไหมตอนนี้เด้อ
มัน
อันนี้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 
ใส่ก็ได้
ไม่เสพนี่บ่
ใส่ก็ได้
เอาไม้นะไม้นี่ก็ได้นี่
ไม่น้อยก็ได้นะ
ไม้แนบนี่น้อยนี่ก็ได้นี่มาโลด
ได้บ่ตัวนั้น
อย่าติดนี่นะเพราะว่านี่มันน่ะตามหน่อยอย่าติดเลย
น้อยเออมาโลดนั่นแหละลองเบิ่ง
มาใส่ทางนี้มันบ่ลมเนาะ
ได้บ่เบิ่งหน้ามันดู
พอดีพอดีคือเตียงน้อยเลย <laughs> แล้วนี่ก็พอดีได้นี่เฮ็ดอีกห้องหนึง <laughs> พอดีใส่เตียงเนาะแล้วนี่ก็ล้มเตียงเลยพี่น้อง
โอ้ย
เทิงก็ แอมฟ้าเรียบร้อยแล้ว
เลื่อยไปกันเด้อ เลื่อยดู
เลื่อยดำเดียวบ่
ก็ได้มาได้ก็ได้เลื่อยรถ
คิดว่าดึงสอง
เลื่อยรถ
ใส่เลื่อยดำเดียวเลยบ่
มันสีขาวต้องใช้กันบัดเลื่อยไม้อยู่ที่ขอ
ข้าวแม่น ตัดข้าวอยู่ มื้อนี้มีร้านพี่น้องเอ้ยร้านน้อยมาลิ้น
โยโยโย
น้องกัญญากะ
ระวังสิโดดนะมันถีบลังเลย
ต้นแล้วบัดนี้ต้นได้ไหมบัดนี้
โดดอะไรเนี่ยนะ
มันสิเจ็บยา
<laughs> อานนท์เลย โอ้น้องกัญญาก็
ขึ้นอันนี้
เอาแป้นมาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกะเต้าเลี้ยงแบ่แล้วกินนี่ฮะก็เลี้ยงแบ่มา
เดี๋ยวได้มี
ฮอดโมงเอาแบ่เขาคอกแล้วเพิ่นว่า มาซอยเฮ็ดเวียก
เมื่อก่อนยังแบบนี้
ก่อนขึ้นไปเทิงก่อน
บอก ไม่บอกแม่
ที่นายเลยนะ
ยังไง แต่เดินคิดได้มั้ย โอ้ตรงนี้มาเต็ม
โดย
เต็ม
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็บ่ได้มึนดอก <laughs> ลิ้นอยู่ ให้ลิ้นนี่แหละ เอ้อเอาไปเลยล่ะ ได้บ่เจ้าบ่ง่ายขึ้น เพิ่นได้อยู่
ไปย่าเลย ไปย่าทางไหน
เฮาเอาเข้าไปฮอดสุดๆแล้วจั่งเฮาตัดก็ได้พี่น้องแป้นก็พอดีงามเนาะ ยาวแฮะ
พอมากายนะ มันจะขึ้นไปโดดปุ่นนะมันเดืองนะยังไม่ได้ตอกนะ กินยังไงไปโดดไปนั่งนะ ยังไม่ได้ตอก มันสิโดดไปถูกได้แบบนี้
<laughs>
โดดปุ่นได้
อย่าลูกอย่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิตกนะ
ไม่ได้ว่า
เบิ่งข้ามเบิ่ง ลา
ละ
ลา ลามันก็ลา
ก่อนค่ำ
ลาโล
มึงว่าลามันก็ลาน้ำ
ทั้งคือทั้งเทิงก็
ตกคลองเลยลูกตกคลองเลยลูก
เฮาตอกแล้วแหละพี่น้องวันนี้ก็มาตอกทางลุ่มก่อนเนาะ ตอกแป้น
เด็กสุดก็เด้
เป็นได้ปีหมูใช่บ่
แปดคน คนแปด
มันบ่เซิง อืม
เด็กสุดก็เด้
มันอัน
เรียนนี่
ตะปูก็จังอยู่ได้เนาะ
อ่อนเป็นอ่อนเลยนะ
อ่ะทำนี้ไปแล้ว
ตะปูตะปูออกใหม่จ้ะ
เป็นอะไร
ได้แล้ว แอนตึ๊บแล้ว เอ้า ยัน เหยียบมันได้ ดูได้พูดนะทางกระทางมันได้อยู่
อืม
เออห่างกันยัง
มันมีในห้องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่งเยอะ
นั่งลงคันบ่ให้มา
มันขอบไม้แล้ว
เดี๋ยวเนาะ
เลยแหละ
ดอกเบี้ยบอกเลย
ดอกเดียว
ดอกเดียวแหละ เออแล้วดอก
ให้กับปู3 โลหมดแล้ว
ตอกหลายคน อันมันขดเนี่ยเนาะก็เลยเบิดไว มันขดนำ
อยู่ซื่อ
บายไว้เก่ง บา
พ่อบอกเอ้ย
มาตอบปูอัน
บ่ว่าบ่ว่าตอกมันโลด
ดี
นี่ไม่งามเนี่ยไม่มันบ่นะ
เกือบ
เป็น
หาว
ตกเลย
ต่างกัน ต่างนอก
ระวังว่ามันจะเทียนนะ
ตอกแป้นบัดนี้เนาะ แล้วก็ต่อลงมาจากเทิงเพื่อพี่น้องต่อสั้นลุมให้มันต่ำกว่ามันจังแบบ
ปูยัง
โอ้เคยไปนั่งน้ำมันก็นอนบ่อยไว้
พอดี ตัวต่ำตัวสูงเนาะ
โอ้คุกแล้วมันเบิด
แทกเอาแป้น
เอาห่างห่างกันได้มันคือบุโคเด้
มันบอกมันไม่ต่ออยู่แล้วมันเหลือ
ต่อเอา ต่อป้ายเอาเห็นไหม ต่อป้ายเอานะ
ถ้าคุณกับกองอยู่
พ่อมันจะต่อเหตุเทียน
นั้นบ่เฮ็ด
เออซ้ำนี่แหละ
ต่อ
พอดีเขาปัดมันจัง
ตัวต่อไปอีกเอาต่อกัน
ปัดมันจังลงไง
เขาเพลงเขาบอกออก
ตอกแป้น
ถอยถอย ถอย
ปูปู
ถอยของลุกที่บ่ได้ใส่ปูนหรอก สองหรอก สอง
เอาคุกกันออกก่อนบ่ยังมันน่ะ
โอ้ยปุ๊บมันเลย
ไปติดต่อออกแล้ว
มันเลยมันจะแก่เพื่อกันเลย
มันกระแจบลงต่อ
ถอยถอยจะพอ
ยับออกก่อนลูกยับออกก่อน
หนีถึงหน้าแม่มึงลุก
น้องกัญญาจะยอแป้นไอ้เก่งเพิ่นกำลังตอกเนาะตอกก่อน
อันตรายด้วยท่านติดต่อเป็น
แม่น
เออจับ เออเออ
นะ
บุกบุกใจ โยกไปกันยัง
ปรุงเลยเด้อ
ทำคือตีนจะได้ กระทับตีนได้
เปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ
เปลี่ยน มันบ่เข้ากัน
ต่อเก็บวุ้นนะ
คุณไปเก็บต้นมันเศษพวกหน้าผู้ต้นตัดทางหลังผมมาปูว่าผู้ต้นสันทางหลัง มันก็เอา พูน
เอ๊ะหน่อย
มันมาทันไปเดี๋ยวถาม อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ตอน
กดเกือบประมาณ
<laughs>
นั่งก็เลยแบบนี้ได้
นั่งตอกเลยเนอะ
ไปสบายนะมันไปทิ้ง ว่าเนี่ยเริ่มได้ว่า
มาใช้แล้วกันนะ
เก็บมา
ว่าเจ็บ
มันบ่พอดีได้คุณเอ้ยจะได้เจียนอยู่ได้ไหม
ฮะ
โอ้ยสอนมัน
มันได้เจียนอยู่แล้วไม้มันเม็ดปลายพุ่น
เออ
เขาใส่50มันสิพอต้องสองอันนิดนึง
เออเออ
มันจะพอดีพูนเฮาว่าน่ะตัวนี้มันเลี่ยอยู่แล้ว
เออ
พูนพอดีข้างแผ่น ไม่แม้แต่โรงงานบ่เสมอดอก
อืม มันต้องตัดกันนี่ต่อค่ะ
มันบ่พอเฮากะ
ผ่ากลางนี่นะ
เจียนเอาพี่น้องแล้วก็ตอกใส่
แม่นบ่
แผ่นแต่ละอันกะ
กลางต้องแบบนี้เออ
ตอกไม้แป้น
ต้องได้ต่อกลางแบบนี้
พอดีงามเนาะตอกออกมากะ
ต่อ
ได้กว้างขวางพี่น้องพอได้มีบ่อนนั่ง
ใส่ได้
กว้างแล้วส่ำนี้กะ อยู่หลายคนมันก็ดีเนาะ บรรยากาศ
ตัด
ตัดเลยบ่
ตัดด้วยนะบริกีบบริขาดนะ
เจอเจอทำ
เลื่อยไม้แป้นที่ว่ามันเลือออกพี่น้อง ตัวใดมันยาวเขาก็เลื่อยออกเนาะ ทางนั้นก็ตอก มีเสียงรบกวนแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ มาสิ
มันบ่แม่นเป็นน้ำเลื่อยโคตร มันบ่แม่นเป็นน้ำเลื่อยโคตร มันกินทาง โอ้ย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 ค่อยลูกค่อยค่อยลูกค่อยค่อยลูกค่อย
เห็นแล้วเอาหน่อย โอ้ เอาลงมาอยู่ลงมาอยู่เอาไป ไปกับว่ากัน
โต๊ะ
ถ้าต่างๆคือคน
ไปเยี่ยมเมื่อไปลูก นั่งอยู่นั่ง
นั่งอยู่นั่งอยู่ ผมก็นั่งอยู่
นั่งอยู่อยู่คนลูก
เดี๋ยวก่อนนะจะพูด เอาไปยัง ที่ตกพ่อเลยไป
เบิ่งคนอาจารย์ ใหญ่แล้วก็เป็นแหละเนาะลุงเนาะ เออได้ ใจกลาง
ขาดไปเลยเนาะ มีแต่เพิ่นไปต่อแป้นพี่น้องบัดนี้ ต่อแป้นต่อออกเนาะ
เอาใจได้มันเหยียบเดิงอีกนะ
เออบ่ อยากขีด
เฮ้ย ใช้เรือนนะมั้ย
มันมีกระปุก
พอดีงามพี่น้องเผื่อแล้วเนาะ เราต่อออกแบบพอดีพอดีหั้น ตัดส่วนแป้นที่มันเหลือ ซอยกัน
ไม่เหลือ
เจ้า
ว่าบ้านเสร็จอยู่
เอื้อยษาเพิ่นตัดทางนี้ออก <laughs> ขุเหยียบ เหยียบไว้เวลาขึ้นตอก ต่อออกมาข้างนอกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันปูแป้นก่อน ปกติก็ <laughs> 4 โมงก่อนแหล้วเนาะจั่งปู แต่ว่าอันนี้เราปูก่อนจั่งมุงก็ได้ เพราะว่าตอนเช้าพี่น้องมันยังบ่ทันแดดแรง ยังบ่ทันพากันกินข้าวซ้ำ ข้าวเช้าก็มาเฮ็ดเวียกก่อนว่า
ปาดมือจะได้ลูก ปาดมือหน่อยได้ปลา ยังเจอ นี่ยังเจอ ตัวนี้แห้งผัก
เข้ากับตัดกัน มามีแนวซอยแนวซอยเลย
นะอันนั้นตะปูนต้องสี
มาได้มาได้มาได้ ไปนะเฮ้ย
ที่เด้ไป ตัวตัดเอา
เรือหน้าเป็น ตั้ง คุณพร้อม นี่ย
ไปรักข้ามนะเด้อนักยาง
ังเพิ่งใช้ยางเข่าแล้วได้งองอะไรได้
ข้ามค้างอ่ะนะ
ไผ
นี่
ไปรักข้ามค้างแม่มันอ่อน
ไปตำลังก็ได้
เล็กตะปู
คุณนางหลายคน
ขดแล้วบ่
โอ้ยเอามา
ตอกแล้วก่อนพี่น้องยังกินข้าวยังบ่ได้กินข้าวซ้ำเนาะ
เดี๋ยวไม่เรือเฮาบักหลายเรือหน้าหน้า48
อืม
บ่ไม่อันนั้นก็ได้มันกลม
ไม่ก็ได้สร้างอันนี้ต้องตัด
มาอ่ะเฮามาตั้งแล้วก็ตอกใส่ซื่อๆนะ
กันหลายคน
ลิ้นน้ำเอื้อยอ้ายไป
48ตกเอาก็ได้
อย่างว่าลิ้นนะบนพวก
ยัง
โอ้ยผู้ใดของข่อยเจ้าให้ไหน
อันนู้นก็มีมันที่หนัก โอ้ยมึงเนี่ยเอานอนนะพูด
ว้า
บ้านต้องอันนู้นมันได้มีรักค่ะอันนู้น
ไปแต่โอ้ย กันยาหลอดไปเอาตะปูต้นนั้นนะกันยาในไม้ฮะ
อืม ป้าแหลมเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องมีอยาก
มื้อนี้อันลูกชายมานำมื้อนี้
มีอันลูกชาย
<laughs> อานนท์มาก่อนหมู่เลยนะมื้อนี้แต่เช้า
พอดีย่างยอดลงมาหันหน่อยหนึ่งได้
<laughs> พอดีคักนะ เทล
เอ้าหล่นแล้ว
ย่างยอดลงมาพอดีเลย
พอดีงามพี่น้อง
นี่ใหม่
ปูแป้น เหลือแต่มุงหลังคาเนาะ มีแต่ว่าเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วพู้นแหละจั่งมุง ยังบ่ทันกินข้าว แล้วก็เพราะว่าพากันเฮ็ดก่อนแต่เช้ามันก็สิได้เวียกหลายแล้วก็แล้วไวเนาะ ปัดสวยมาแล้วก็เมื่อย ช่วงห่มๆแล้วก็พากันมุงหลังคาพี่น้องเก็บไม้หยังไว้แถวนี้แหละ อยู่เฮือนเอื้อยษามื้อนี้ก็ หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะอย่าฟ้าวเบื่อกัน <laughs> โดย พากันมาเฮ็ดเวียกหยังช่วยกันมีหยังก็จับไปนี่แหละพี่น้องไผเมื่อยก็เซาเมื่อยเนาะ
เอาเอ้ยมังงาเก็บมังงาแน่ ไปเข้ามานั่งห่มนี่มา
เทิงนะบ่
ไม่ครับชุดนะ ไปเลย
ปูแป้นไว้แล้วพี่น้องเนาะเฮาก็สิมามุงหลังคา บัดพักกินข้าวก่อนพู้นแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันกินข้าว
สบายดีเด้อ
สบายดี เพิ่นมา
ไปหามาสาวลาวน้ำมันเบิด
น้ำมันเบิดพี่น้อง
น้ำมันเบิดเรา
ตัดแป้นพี่น้องกันแล้วก็
ไปห้านบ่ไปหยังแหละไป
พักกินข้าวบัดนี้ก็ได้
ตลาด
เอื้อยล่ะเราบ่ให้ไปหรอก
ฮะ
เราบ่ให้ไปแล้ว
ปูแป้นไว้พักผ่อนจังมุงหลังคาเด้อพี่น้องเนาะ
เราหายไปเลย ตกลงหายไปหรือไม่หายไป
ทางนั้นก็ขากล้องกันต้อง
ล่ายันอันนั้นขึ้นมาแล้ว
โดย เอาพี่น้องไอ้มีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
เวลา ตัวหนุกตัวเองบอกทำไมเขีย